วันนี้น้อง party ก็ซื้อรถมาใหม่นะครับ วันนี้เราก็จะไปลองกันที่สนามลานคอนกรีตนะครับ ที่เป็นสนามลานฟุตซอลของในหมู่บ้านสุขเจริญนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปกันนะครับ วันนี้เราออกจากบ้านมาแล้วนะครับ ก็ โอ้โหไหลไปเลยนะครับ ไปแล้ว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  ครับนี่ก็ในหมู่บ้านสุขเจริญนะครับวันนี้ ก็ซื้อรถมาใหม่นะครับ น้อง party ซื้อรถมาใหม่ก็เดี๋ยวเราก็ จะเอาไปเล่นกันที่ลานคอนกรีตในหมู่บ้านนะครับ เอารถแรงนะครับวันนี้รถแรงคันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จะเอาไปลองนะครับ วันนี้นะครับก็เดิน ชิลๆนะครับ ในหมู่บ้านตอนเย็นๆก็เดินออกกำลังกายไปด้วยนะครับ นี้น้อง party ก็กำลังจะเดินเอารถไปเล่นในลานคอนกรีตในหมู่บ้านนะครับ เป็นรถเพิ่งซื้อมาใหม่ เพิ่งซื้อเพิ่งซื้อมาใหม่ใช่ไหมลูกวันนี้
ใช่
รถรุ่นนี้เล่นเป็นยังไงบ้างครับ ดีไหมครับ ได้เหรอ ดีไหม
ดี
ดีชอบไหม เล่นสนุกไหม
สนุก
โอ้โห วันนี้น้อง party ก็กำลัง burn ยางนิดนึงครับ ปล่อยไปแล้วนะครับ ปล่อยตัวไปแล้วนะครับ ปล่อยตัวไปแล้ว วิ่งเฉียวดีมากเลยนะครับ แรงดีครับ นี่ขนาดเล่นไปแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่ดีมากเลยนะครับ รุ่นนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่น้องเพิ่งซื้อมา วันนี้นะครับ เอามาลองกันในสนามของหมู่บ้านนะครับ เฉียวดีมากเลยครับ ไปชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้แบตก็ยังดีมากเลยนะครับ น่าเล่นมากเลยนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ โอ้โหโอ้โห ยังแรงอยู่นะครับ ยังได้อยู่นะครับ โอ้ น้อง party ก็กำลัง burn ยางรถอยู่นะครับ นี่เดี๋ยวก็จะปล่อยแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว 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 ไปแล้วครับ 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 แรงมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ ที่น้อง party เพิ่งซื้อมานะครับ อันนี้เราเล่นกันในสนามหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านที่เราอยู่นะครับ เป็นหมู่บ้านสุขเจริญนะครับ นะครับ โอ้โห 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 โอ้โหแรงมากเลยครับ เลี้ยวก็ดีด้วยนะครับ โอ้ น้อง party บังคับได้ดีมากเลยครับ โอ้โห เลี้ยวหลบน้ำโอ้โห ดีมากเลยครับ ดีมากเลยนะครับ โอ้